อีกด้านหนึ่งบทบาทของจีนก็เป็นที่จับตามองนะคะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสงครามรัสเซียยูเครนและมีความพยายามของประธานาธิบดีฝรั่งเศสและประธานาธิบดีสหรัฐในการพูดคุยกันเพื่อที่จะให้จีนมีส่วนร่วมเพื่อที่จะยุติสงครามโดยเร็วค่ะเป็นส่วนหนึ่งของการโทรศัพท์พูดคุยกันระหว่างผู้นำฝรั่งเศสและผู้นำสหรัฐก่อนที่ผู้นำฝรั่งเศสจะเดินทางไปเยือนจีนเพื่อที่จะพบกับประธานาธิบดีสี จิ้นผิงค่ะ การเดินทางเยือนจีนของเอ็มมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสจะใช้เวลา 3 วันเพื่อแสดงความเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันของสหภาพยุโรปนะคะ เขาและเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปจะพบกับประธานาธิบดีสี จิ้นผิงในวันที่ 6 เมษายนนี้เพื่อเจรจาถึงท่าทีของสหภาพยุโรปที่จะไม่ยอมรับถ้าจีนสนับสนุนอาวุธให้กับรัสเซีย
La Chine a réaffirmé son attachement à la Charte des Nations Unies, l'intégrité territoriale, la souveraineté des nations en font partie. Et je crois que les défendre, c'est aussi cheminer ensemble et essayer de trouver un chemin de paix. Et la Chine, justement, a proposé un plan de paix. Nous l'avons salué. Est-ce que nous nous y retrouvons dans son intégralité? Non. Néanmoins, il a un intérêt, il montre une volonté de s'engager sur la résolution du conflit.
นอกจากการเจรจาเรื่องท่าทีของจีนต่อสงครามรัสเซียยูเครนประธานาธิบดีมาครงหวังว่าจะมีการเจรจาด้านการค้าและเศรษฐกิจกับผู้นำจีนและผลักดันในสหภาพยุโรปมีความสัมพันธ์ทางการค้าให้แน่นแฟ้นกับจีนมากขึ้น ก่อนที่จะออกเดินทางประธานาธิบดีมาครงคุยโทรศัพท์กับประธานาธิบดีไบเดนแห่งสหรัฐ โดยหารือกันถึงแนวทางที่จะดึงจีนเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นเพื่อช่วยยุติสงคราม แถลงการของทำเนียบประธานาธิบดีฝรั่งเศสระบุว่าผู้นำทั้งสองแสดงความตั้งใจที่จะขอให้จีนมีส่วนร่วมเพื่อสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในภูมิภาค และระบุด้วยว่าสหรัฐและฝรั่งเศสหวังว่าจีนจะส่งเสริมความเป็นหนึ่งระหว่างโลกทางตอนเหนือและโลกทางตอนใต้เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วย เหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุว่าประธานาธิบดีสี จิ้นผิงจะเจรจากับประธานาธิบดีฝรั่งเศสเพื่อร่วมวางแผนการพัฒนาความสัมพันธ์จีนและฝรั่งเศสในอนาคต และผู้นำทั้งสองจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นสำคัญระดับนานาชาติและภูมิภาค ระหว่างการเยือนจีนประธานาธิบดีมาครงจะพบกับนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงและเจ้าเล่อจี้ประธานคณะกรรมการถาวรสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีน รวมทั้งจะเดินทางเยือนกวางโจวในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีนด้วยนะคะ ครั้งล่าสุดที่ประธานาธิบดีมาครงเดินทางเยือนจีนก็คือปี 2019 จากนั้นจีนปิดประเทศจากสถานการณ์โควิด -19 ประกอบกับความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีระหว่างจีนกับสหภาพยุโรป การเยือนจีนครั้งนี้ของผู้นำฝรั่งเศส และประธานคณะกรรมาธิการยุโรป ก็เป็นความคาดหวังค่ะว่าจะฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับยุโรปให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ